นี่ครับสวัสดีจ้า เจอกันแล้วลาวนี่ครับ ตลาดนัดกรุงนนท์ ตลาดกลางคืนแต่6 โมงเย็นนี่เก็บกันหมดแล้ว <laughs> ตลาดนัดเย็นดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ตอนนี้เวลาก็ จะ4 โมงแล้วแดดร่มลมตกแล้ว นี่ครับ เป็นวิถีชีวิตแม่ค้า ที่เรียบง่าย แต่ว่า ถ้าไม่มีค่าที่นี่ก็สบายหน่อย มีขายก็ มันมีการลงทุนนะ คือมันต้องมีค่าที่นี่140 บาทต่อแผงต่อเต็นท์นะต่อเต็นท์อันหนึ่ง ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งของกินเยอะแยะเลย ปูเปอร์ก็มี ไม่ต้องไป อะไรนะมหาชัยละ อยู่นี่ก็มีปูเดี๋ยวไปดูดิ แม่ค้าเยอะแยะ ส่วนมากก็เป็นชาวบ้านเอาของมาขาย แม่ค้าที่เอาไม่เอากำไรเยอะ เนี่ย2 ตัว 100นี่แม่ค้านี้เป็นคนใต้เหมือนกันคนกระบี่ นี่6 ตัว 50เนี่ยให้ยืน นี่ครับราววันนี้ราวหายไปอันนึง ถูกต้องไหมเจ๊
หมวก
ถูกต้องไหม
หมวกชนแดดหาย
อ้าวนี่ โอ้โหนี่คือกองเชียร์ครับกองเชียร์ อุ้ย เขามีเพื่อนแล้วอ่ะเนี่ย ใช่ไหม อ๋อนี่เจ๊แจงนี่เอง เจ๊แจงอยากพูดถึงอะไรกับนายกคนต่อไปบ้างไหม <laughs> อยากได้แบบไหน <laughs> นายกในฝัน เนี่ยว่าจะเลือกว่าจะเลือกรังสีดีกว่า
แป๊บๆเนอะ เลือกคนไหนนะ
พลเอกรังสี
อาทิตย์หน้าใช่ไหม
วันที่8ใช่ไหมวันที่8ป่ะ8 กุมภานะ เอา
พี่วีต้องกลับไปเลือกป่ะ
อ่ะ
ไปเลือกป่ะอ๋อมันเลือกไอ้นี่ได้ใช่ไหมเลือกข้ามจังหวัดได้ใช่ไหม
ได้ เราเลือกอะไรนะ โอเคโอเค <laughs> โอ้นี่ลูกค้า มาเยอะ <laughs> เออ อนุวัฒน์จัดให้เหมือนเป๊ะเลย นู่น โอ้นี่ครับเฮ้ได้ยินเสียงเครื่องบินมาดัง
อ้าปากหน่อย ได้รสชาติไหม
ไปแล้วไป นี่ลูกค้าแย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว โอเค